กินยาทำใจมา <laughs> เหลืออีก9นาทีนะคะ21จะคุยกันแค่ครึ่งชั่วโมงพอนะคะ เพราะว่าจะคุยหลายครั้งแต่ว่าครึ่งชั่วโมง แต่ฮึดขึ้นมาตี 3อาจจะมาไลฟ์อีกก็ได้นะคะ ไลฟ์แบบไลฟ์ปล่อยอ่ะ นึกออกไหมคะ เอากล้องวางแล้วปล่อยอ่ะ ไลฟ์ปล่อยอ่ะ แต่จริงๆก็ไม่อยากไลฟ์ปล่อยหรอก เพราะว่าไลฟ์ก็คุยสักหน่อย ไลฟ์ปล่อยเราก็ ขนาดไลฟ์คุยยังไม่มีคนเลย แล้วไลฟ์ปล่อย <chuckles> เคยไลฟ์ปล่อยนะ ถึงเช้าไม่มีคนเลยเชื่อมา <chuckles> คุณหนึ่ง ขอบคุณนะคะ เห็นคุณหนึ่งมาคนเดียวเนี่ย ไม่เป็นไร เพราะว่านี่หนที่3 ชั่วโมงหนึ่งก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้ชั่วโมงเลยอะ <chuckles> ทุกทีเนี่ยนะ ก็เหลือเวลา เหลืออีก 8 ชั่ว 8 อะไรนะ 8 ชั่ว เหลืออีก 800 ชั่วโมง 1,000 ชั่วโมงเนี่ย ภายใน2วัน 3 วันหมดเลยนะ อันนี้ ครึ่งปีจะหมดหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าวันละชั่วโมงเนี่ย ก็เลยมาไลฟ์เพิ่ม วันนี้อธิบายให้ฟังนะ วันอื่นอาจจะมาเล่าเรื่อง เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เรื่องผงเรื่องผี <chuckles> แต่ว่า เรื่องผีเนี่ยก็เราก็เจอมาหมดแล้ว เล่าหมดแล้วด้วย สุขใดจะเสมอ เท่าฉันมีเธอ เป็นคู่ดวงใจ เคลียร์คลออยู่ทุกวันไป เหมือนที่ว่าคู่ วันนี้เป็นไงคะเนี่ย รู้สึกหน่อมแนมไหมคะเนี่ย ดูสิเนี่ย คุกุอโนเนะเลย <laughs> ถ้าติดกิ๊บสองข้างนี่จะอโนเนะขนาดไหน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว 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 ไม่มีคนดูนี่เริ่มบ้าแล้วนะคะ ปิดสองข้างเลยอ่ะ คิกุอโนเนะ เป็นอากาเนะนะคะ มาจากญี่ปุ่นค่ะ มาจากญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่น ใครมีแฟนเป็นญี่ปุ่นคะ บอกหน่อย บอกหน่อยดิ ใครมีแฟนเป็นญี่ปุ่นบอกหน่อย <chuckles> ยกมือหน่อย <chuckles> เป็นไงคะดาว <laughs> ว่าไงคะดาว <laughs> ดาวมาแล้ว นี่ค่ะ <chuckles> ให้ตายสิโรบิน นี่เป็นไงคะ อาโนเนะจริงๆ <chuckles> <laughs> ปาไปแล้ว <chuckles> สนุกดีเนาะ <chuckles> สนุกดีเนาะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะ <laughs> มองมองเมฆลอยคอยต่ำลมฝนช่างเยือกเย็น อยากเป็น ดังเช่นพฤกษา ชูช่อล้อลม หันพักถ้าไกลเนี่ยมันจะยิ่งดำก็เลยต้องเข้ามาใกล้นิดหนึ่ง มันไกลมันดำเพราะแสงมันไม่พอแสงมากไปมันก็ไม่มันก็จ้า ขอพรจากองค์พระเจ้า ขอให้เราเหลืออีก5 นาทีนะคะ เหลืออีก5 นาทีนะคะ ยิ้มหน่อยเนาะ โลกนี้จะได้สดชื่น แต่ว่าจะทำน้ำแข็งใสมาให้กินซะหน่อย พรุ่งนี้ละกันพรุ่งนี้จะทำปั่นน้ำแข็งใสมากินกันเนาะ พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอมยามยาก